อัตราเร่งก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะทำการรีวิวนะครับจักรยานไฟฟ้านะครับ รุ่น วี แปด เอส นะครับ ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ flash sale ครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ก็ผมสั่งไปในราคา ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ โปร Birthday Lazada นะครับ นี่นะครับ ก็ จะประกอบมาบางส่วนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นเซตตะกร้ามาแบบนี้นะครับ ภายในกล่องครับก็จะมีเซตนะครับกุญแจนะครับสำหรับไขนะครับสูบลมยางนะครับ มีแถมมาให้ด้วยนะครับ ที่ชาร์จนะครับ ตัวชาร์จแบตนะครับ ขาบันไดนะครับสำหรับปั่นนะครับ ตัวล็อกรถนะครับ มาให้ด้วยนะครับ ง่ายต่อการประกอบครับ เราจะทำการตัดกล่องลงมานะครับ นะครับเพื่อให้ประกอบง่ายนะครับ ก็ตัดกล่องลงมาแบบนี้นะครับ มีหมวกกองแก๊งแถมมาด้วยนะครับ มีสภาพนะครับหลังแกะออกมานะครับถุงอุปกรณ์นะครับ ก็เป็นเสื้อกันฝนด้วยนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ในการไขมาให้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ต้องมาประกอบในส่วนของตัวแฮนด์นะครับ ใส่ไฟเลี้ยวไปนะครับ ก็มีกุญแจนะครับ ทำการประกอบนะครับ ใส่ ตัวแฮนด์รถเข้าไปนะครับ เมื่อเอาแฮนด์ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจตัวนี้นะครับ ไขนะครับ ให้ตึงนะครับ ตั้งศูนย์ให้ตรงนะครับ แล้วไขให้ตึงนะครับทำการประกอบเบรกหน้านะครับ เข้ากับจานนะครับ กรอบไฟเข้าไปนะครับ ก็มีขั้ว สีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ที่เขายังไม่ต่อมาครับ ก็ต่อนะครับ แล้วก็ใส่ฟิวส์นะครับพอต่อเสร็จก็ใส่ฟิวส์ เมื่อต่อฟิวส์เข้าไปแล้วนะครับ ลอง test ดูนะครับ อ่านี่ต่อเบรกเรียบร้อยนะครับ เบรกต่อเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ อ่าลองบิดดูนะครับ เพราะมันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ตรงเบรกด้วยนะครับ ถ้าเรากำเบรกเนี่ย อ่า ระบบการทำงานก็ตัดนะครับ ทำงานแล้วนะครับ อ่าก็นี่คือสภาพรถนะครับที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าในส่วนของที่ครอบตะกร้าครับ ผมไม่ได้ใส่ไปนะครับ ก็ที่ผมแต่งเพิ่มมันก็มีตะขอเกี่ยวนะครับ แล้วก็ กระจกนะครับ มองหลังเนี่ยเขาให้มาเป็นทรงกลมนะครับมันเล็กไปนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่มานะครับ แล้วก็ของที่ใส่จริงนะครับ ของเขาที่ให้มาเนี่ยต้องใส่ที่รูนี้นะครับ แกะออกแล้วก็ใส่ไปนะครับ กระจกวงกลมนะครับ ส่วนนี้ผมไปทำเพิ่มมานะครับ ความแข็งแรงนะครับ ส่วนของเบาะนะครับ เบาะที่ให้มาค่อนข้างเล็กนะ ผมก็เปลี่ยนเป็นเบาะใหญ่นะครับ แล้วก็จุดเด่นของรุ่น Lulae นะครับ วี แปด เอส ตัวนี้ก็คือมีที่พักเท้าครับทำให้ไม่เมื่อยนะครับ มาดูส่วนอื่นนะครับ เรื่องของเบรกนะ ก็ถือว่าเบรกหน้าก็ใช้ได้โอเคอยู่นะครับ อันนี้โช้คครับ โช้คค่อนข้างก็พอใช้ได้นะครับ ก็ล้อนะครับ เปลี่ยนลายใหม่นะฮะ อัปเกรดขึ้นนะครับ ล้อก็หนึบดีนะครับ แต่ผมเติมลมที่ ยี่สิบเก้า นะครับข้างหน้า ด้านหลังนะครับ ก็มีที่สำหรับล็อก มอเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบเบรกอะไรก็โอเคอยู่นะครับ ในส่วนของการสตาร์ทนะครับ ก็มีทั้งกุญแจมาให้นะแล้วก็มีรีโมทด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นรีโมทนะครับ กด จะมีล็อกรถนะครับปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับล็อกนะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะครับ กดสองครั้งนะครับเพื่อสตาร์ทนะครับ ทีนี้จอมันเป็นสีฟ้านะครับอยู่กลางแดดเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับสามารถปรับความเร็วได้สามระดับนะครับในส่วนของ ตัวด้านซ้ายมือนะครับก็จะมี แตรนะครับ นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีไฟหน้านะครับ ซึ่งไฟหน้าเนี่ยเขาบอกว่าส่องสว่างมากขึ้นนะครับกว่าเดิมนะครับ ในกลางวันนะครับ ก็ยังพอมองเห็นนะครับ ก็ในส่วนของเปิดไฟหน้าเนี่ยไฟท้ายนะครับ ก็จะติดแดงขึ้นมาด้วยนะครับ คราวนี้เรามาทดสอบระบบนะครับ ของไฟเลี้ยวนะครับก็ด้านหลังเขาแจ้งว่ามีไฟเลี้ยวด้วยนะครับมาดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ก็มีนะครับ มีจริงนะครับ ด้านขวาบ้างนะครับ โอเคนะครับ ครบถ้วนนะครับ ของขาตั้งรถนะครับ จะมีแบบขาคู่ข้างด้านหลังอย่างเดียวนะครับ ด้านข้างรถไม่มีให้นะครับ ส่วนของหน้าจอแสดงผลนะครับ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีขึ้นด้วยนะครับ เปิดไฟหน้านะครับ ก็จะมีขึ้นว่าเปิดไฟหน้าด้วยนะครับ ก็ขี่ไปหมดรอบนึงแล้วนะครับ ก็ลองมาชาร์จให้เต็มนะครับ ก็ใช้เวลาการชาร์จนะครับ ประมาณ เจ็ดชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันมีแบตเหลือในส่วนหนึ่งนะครับ ลดไปขีดหนึ่งก็ชาร์จเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ นี้แรงดันก็อยู่ที่ห้าสิบสองนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบการขี่ดูนะครับ อัตราเร่งก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเลยนะครับ เอ่อ นะครับก็จะนี่นะครับสี่สิบสองนะครับสูงสุดของเขานะครับที่ max speed นะครับเกียร์สามนะครับ ก็จะเร็วประมาณนี้นะครับสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ครับทดสอบการขี่นะครับ ที่หน้าจอนะครับก็มีบอกอ่าระยะทางที่ขี่มาด้วยนะครับ ที่เราขี่ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สองจุดสี่ กิโลนะครับแล้วก็แรงดันไฟก็บอกเหมือนเดิมนะครับ สรุปนะครับ รถจักรยานไฟฟ้านะครับรุ่น Lulae นะครับ วี แปด เอส นะครับ คันนี้นะครับ สิ่งที่ เพิ่มมานะครับอย่างที่บอกก็คือที่พักเท้านะครับ ซึ่งทำให้เราขี่แล้วไม่เมื่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องปรับเบาะสูงขึ้นด้วยนะครับ ผมว่าเหมาะกับการขี่ในซอยแคบๆนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ ขี่ไปซื้อข้าวนะครับ ระยะทางใกล้ๆนะครับก็เหมาะดีนะครับ ถ้าไกลๆก็อาจจะขี่ขี่ได้นะครับแต่ว่า ไม่แนะนำดีกว่าเป็นรถใหญ่ดีกว่านะครับก็ยุคน้ำมันแพงนะครับก็ใช้รถไฟฟ้านะครับ ขี่ออกไปซื้อของง่ายๆนะครับ ก็จะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ